อี พี สี่ เออ เก็บก่อนนะจะเก็บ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 
เมื่อกี้เมื่อกี้
เก็บเก็บเก็บก่อนนะจ๊ะ
เปิดแอร์เปิดแอร์
เปิด
ร้อน
เอ๊ะมันอีสเปียอีสเปียตรงนี้ตรงด้วยมันนอนได้ทำไมมันนอนได้สองคนนี้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็
ทำงานบ้านเหรอ
ทำ เอส อาร์ กันก่อน ทุนนี้ก็ให้แม่นอน โอเค ไปอาบน้ำกันดีกว่า ป้าดูอะไรอ่ะ
ไม่ผมลองหาดู
ปิดก่อน พูดนี้ลืมสบู่มาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก อิซาเบลทำเสร็จแล้วเธอไปอาบน้ำนี่นะ เก๋เก๋ ใส่เป็นชุดนี้ไม่เอาอะ ใส่ชุดนอนเลยกัน ฉันไม่ทำอาหารใช่นะ